บทบาทหลักของสถาบันคุ้มครองเงินฝากในการทำหน้าที่ตอนนี้คุ้มครองเงินฝากอยู่ต่อบัญชีต่อคนเท่าไหร่ครับผลของการลดการคุ้มครองลงมาเหลือหนึ่งล้านส่งผลกระทบต่อปริมาณเงินฝากหรือการฝากเงินในระบบธนาคารหรือระบบการเงินแค่ไหนอย่างไรครับ
การเคลื่อนย้ายเงินไปในส่วนอื่นๆ หรือว่าเป็นการปรับพอร์ตของผู้ที่มีสตุ้งสตางค์มากมายนะมีผลเสียหรือว่ามีผลดีอะไรยังไงกับระบบบ้างไหมคะสถาบันคุ้มครองเงินฝากดูแลประชาชนมากน้อยแค่ไหนในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราจะเข้าไปดูแลประชาชนที่ได้รับการคุ้มครองเงินฝากอย่างไรบ้างค่ะ
ในส่วนของธนาคารรัฐเราเข้าไปคุ้มครองด้วยไหมครับ
ในช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะในประเทศไทยก็มีการประกาศในการลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากจากเดิมเนี่ยคือ ห้า ล้านบาทเหลือเพียง หนึ่ง ล้านบาทความเคลื่อนไหวนี้ก็ส่งผลนะคะเรื่องของการขยับขยายโยกย้ายเงินของคนรวยเอาเป็นว่าของคนรวยละกันนะคะว่ามีผลอย่างไรแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องมีการคุ้มครองเงินฝากนะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะสวัสดีค่ะคุณทรงพลคะ
อืม ครับ อ่า ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับคุณทรงพลถึงตอนนี้บทบาทหลักของสถาบันคุ้มครองเงินฝากในการทำหน้าที่เนี่ย นะครับตอนนี้คุ้มครองเงินฝากอยู่ต่อบัญชีต่อคนเท่าไหร่ครับ
ครับตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะครับต่อคนต่อธนาคารนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทต่อคน
สำหรับบัญชีที่เป็นเงินบาทนะครับครับผม
ต่อคนต่อบัญชีต่อธนาคาร
ไม่ใช่ครับต่อคนต่อธนาคารครับ
ต่อคนต่อธนาคารแสดงว่า
อืม
ถ้าผมมีบัญชีอยู่ สิบธนาคารก็ได้รับการคุ้มครองบัญชีละหนึ่งล้านหนึ่งล้านถูกไหมครับ
ถูกครับถ้าเกิดคุณบากบั่นมีบัญชีสามบัญชีในธนาคารนั้น
อืม
นะครับเราก็จะเอาสามบัญชีนี้มารวมกัน ยอดไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อธนาคารครับ
อืม
อืมค่ะ
และผลของการลดการคุ้มครองลงมาเหลือหนึ่งล้าน ส่งผลกระทบต่อปริมาณเงินฝากหรือการฝากเงินในระบบธนาคารหรือ ระบบการเงินแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เรามีข้อมูลถึงปลายเดือนตุลาคมนะครับยอดเงินฝากโดยรวมมีการเติบโตอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเงินฝากในแต่ละปีจะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการคุ้มครองที่ผ่านมา อาจจะมีผลการย้ายเงินจากธนาคารของเอกชนไปธนาคารของรัฐบางส่วนนะครับแล้วก็อาจจะมีการแตกบัญชีบางส่วนแต่ว่าภาพรวมโดยทั่วไปไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก
อืมค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือคนฝากเงิน เป็นทางเลือกในการออมชนิดหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาก็ไปลงทุนในหุ้นลงทุนใน Digital Asset ลงทุนในทองคำนะครับเพิ่มเติมขึ้นในปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในในส่วนของภาพหลักๆของของการคุ้มครองเงินฝาก เงินที่ฝากเพิ่มขึ้นเนี่ยยังมีอัตราที่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับแต่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลงครับ
อืมแต่ว่าการเคลื่อนย้ายเงินไปในส่วนอื่นๆหรือว่าเป็นการปรับพอร์ตของผู้ที่มีสตุ้งสตางค์มากมายเนี่ยคุณทรงพลมองว่ามันมีผลเสียหรือว่ามีผลดีอะไรยังไงกับระบบบ้างไหมคะ
ครับผมคิดว่าในโดยรวมต้องบอกว่าภาพใหญ่เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนย้ายมากนักนะครับจากธนาคารหนึ่งไปอีกธนาคารหนึ่งแต่ว่าที่เราเห็นกันชัดเจนก็คือว่า ผู้ลงทุนเนี่ยหรือผู้ออมเนี่ยมีทางเลือกในการออมได้หลายรูปแบบมากขึ้น เงินฝากอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ทางเลือกหลักในการออมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าผลตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับอย่างถ้าบอกว่าคุณวิลาสินีกับคุณบักบันเก็บเงินฝากเอาไว้ในบัญชีวันนี้เนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะดอกเบี้ยอาจจะไม่ทันเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้นคนหลายๆคนก็เริ่มที่จะลงทุนในตราสารประเภทอื่นนะครับที่เห็นเยอะก็คือทองคำนะครับหรือว่า
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
Digital Asset ที่เพิ่มเติมขึ้นครับ
อืมค่ะ
แสดงว่าพฤติกรรมของคนไทย ที่มีเงินเหลือเก็บในบัญชี เริ่มมีการบริหารจัดการเงินของตัวเองอย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นใช่ไหมครับ
ต้องต้องบอกว่าใช่ครับแต่ว่ามืออาชีพหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม
นะครับเพราะว่าการการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงการลงทุนโดยมีพื้นฐานก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอย่างถ้าบอกว่าลงทุนในหลักทรัพย์หรือว่าตราสารหนี้หรือตราสารทุนต่างๆก็จะมีพื้นฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
การลงทุนใน Digital Asset จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มเติมขึ้นซึ่งความเชี่ยวชาญในการลงทุนอันนี้เนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันระหว่างแต่ละบุคคลอยู่ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการเลือกการออมโดยการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนใน
อืม
asset แต่ละประเภทเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการ การฝากเงินไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ให้ผลตอบแทนที่จะพอกับเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ
อืมก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์กันว่าการที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ย
ค่ะ
ลดเพดานการค้ำประกันการดูแลผู้ฝากเงินจากห้าล้านลงมาเหลือหนึ่งล้านเนี่ย จะทำให้ผู้ฝากเงินเนี่ยเกิดอาการตื่น แต่ความเป็นจริงพอฟังจากคุณ ทรงพลบอกว่าจริงๆผู้ฝากเงินที่มีถือครองเงินเกินกว่าวงเงินที่ได้รับการคุ้มครองก็รู้จักบริหารจัดการเงินของตัวเองมากขึ้น ไม่ได้แตกตื่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะและอย่างนี้
อืม
ต้องต้องบอกว่า
สถาบันค่ะ
ครับต้องบอกว่าตอนช่วงที่เราเปลี่ยนผ่านจากห้าล้านบาทเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับที่ผ่านมาหลายคนก็ช่วยสถาบันคุ้มครองเงินฝากในการอธิบายนะครับว่าการคุ้มครองเงินฝากที่เป้าหมายที่หนึ่งล้านบาทมีมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในผู้ที่มีเงินเกินกว่าหนึ่งล้านบาทก็มีประมาณไม่เกินร้อยละสองของผู้ฝากเงินทั้งหมดก็มีการบริหารจัดการเงินของตัวเองในการเลือกที่จะหาผลตอบแทนที่สูงในการลงสินทรัพย์ประเภทอื่นๆอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะคุณทรงพลคะว่าเอ๊ะสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยดูแลประชาชนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการที่จะในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลประชาชนที่ได้รับการคุ้มครองเงินฝากอย่างไรบ้างค่ะ
ครับสถาบันคุ้มครองเงินฝากเป็นหน่วยงานรัฐนะครับจัดตั้งขึ้นมาโดยความตั้งใจที่จะคุ้มครองผู้ฝากเงินนะครับเป็นผู้ฝากเงินส่วนใหญ่ ถ้าเผื่อว่าผู้ฝากเงินฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดนะครับก็คือมีแบงก์สาขาธนาคารต่างประเทศบงบคนะครับสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็จะให้ความคุ้มครองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมในการคุ้มครองเพิ่มเติมนะครับสำหรับการฝากเงินที่เป็นสกุลเงินบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีออมทรัพย์บัญชีกระแสรายวันนะครับหรือว่าบัตรเงินฝากเองก็ตามเราก็ให้ความคุ้มครองโดยอัตโนมัติในส่วนของความคุ้มครองในกรณีที่เราคุ้มครองก็คือกรณีที่แบงก์ถูกเพิกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะคุ้มครองให้ภายในสามสิบวันนั่นหมายความว่าผู้ฝากเงินจะรับเงินโอนเข้า พร้อมเพย์นะครับที่ผู้ฝากเงินได้ผูกเอาไว้หรือว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ผูกเนี่ยจะไปผูกในอนาคตก็สามารถดำเนินการได้ สำหรับผู้ฝากเงินที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้นะครับอาทิเช่น คนต่างชาตินะครับหรือว่าคนที่ไม่สามารถเปิดบัญชีพร้อมเพย์ได้เนี่ยเราก็จะจ่ายคืนโดยวิธีการอื่นอาทิเช่นวิธีการ ที่เป็นเช็คนะครับอันนี้เราก็สามารถดำเนินการได้
อืม
อีกด้านหนึ่งที่ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากทำก็คือเป็นผู้ชำระบัญชีตามกฎหมายนั่นหมายความว่าถ้าแบงก์โดนเพิกถอนอนุญาตเนี่ยเราก็จะเอาทรัพย์สินของแบงก์มาแล้วก็ทำการ
ค่ะ
ขายนะครับแล้วก็นำเงินที่ได้มามาเฉลี่ยให้กับเจ้าหนี้แต่ละรายนั่นหมายความว่าถึงแม้จะมีการคุ้มครองที่หนึ่งล้านบาทถ้าเกิดสมมติคุณบากบั่นฝากไว้ที่ห้าล้านบาทอีกสี่ล้านบาทเนี่ยเราเองเราก็ยังไปดำเนินการขายสินทรัพย์แล้วก็นำมาเฉลี่ยให้กับเจ้าหนี้แต่ละรายเพิ่มเติมขึ้นในอนาคตด้วยครับ
อืม อืมค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
อืมในแง่ของเมื่อกี้คุณทรงพลบอกว่า สถาบันการเงิน ธนาคาร บคบง
ง
นะครับในส่วนของธนาคารรัฐเราเข้าไปคุ้มครองด้วยไหมครับ
ไม่ได้เข้าครับไม่ได้คุ้มครองครับเพราะว่าธนาคารรัฐเป็นการจัดตั้งตามกฎหมายพิเศษนะครับไม่ได้อยู่ตามพรบสถาบันการเงินครับ
อืม ค่ะ
อืมอืมอืมแสดงว่าเน้นตัวธนาคารพาณิชย์เป็นการทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วถึงตอนนี้สัดส่วนของผู้ฝากเงิน ที่มีบัญชีประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับ กับจำนวนเงินฝากทั้งระบบเนี่ยมีปริมาณต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็ยังมีเงินน้อยกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีเงินน้อยกว่าหนึ่งล้านบาทอยู่นะครับ
อืม
สำหรับคนที่มีเงิน มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับกับคนที่มีเงินน้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาทมีการเติบโตของเงินฝากเพิ่มขึ้นพอๆกันในปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณทรงพลคะอยากจะให้ช่วยทิ้งท้ายด้วยตอนนี้สถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจหลายคนบอกว่าเอ๊ะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสถาบันการเงินเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอยากให้คุณทรงพลฝากทิ้งท้ายไว้เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยดูแลเรื่องของการคุ้มครองเงินฝากที่มีอยู่ในธนาคารที่เราดูแลด้วยค่ะ
ครับสำหรับการคุ้มครองเงินฝากเป็นสิ่งที่ดำเนินการเพื่อทำให้ผู้ฝากเงินเนี่ยไม่ต้องกังวลในกรณีที่ถ้าเกิดมีข่าวบอกว่าธนาคารอาจจะมีปัญหานะครับหรือว่าเงินที่เราฝากเอาไว้จะได้คืนหรือเปล่าหรือว่ามีใครดูแลหรือเปล่า จากในวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมาสถาบันคุ้มครองเงินฝากได้รับการจัดตั้งขึ้นมาภายหลังนะครับแล้วก็ดำเนินการตามหน้าที่ก็คืออันที่หนึ่งคุ้มครองผู้ฝากเงินที่ฝากเงินเอาไว้นะครับแล้วก็ติดตามจัดการในเรื่องของการขายหรือการทำชำระบัญชีให้ผู้ฝากเงินนะครับในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นปัจจุบันเป็นความท้าทายของเราแล้วก็ประเทศทั่วโลกนะครับผมอยากให้พวกเราระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย เรื่องที่ต้องใช้ก็ต้องใช้แต่เรื่องที่ ไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องของการออมให้เยอะขึ้นนะครับแต่การออมไม่จำเป็นต้องฝากเงินเพียงอย่างเดียวออมได้หลายรูปแบบนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่าใช้เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจเองเนี่ยโดยรวมถึงแม้จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีความเป็นห่วงว่า สถานการณ์ของโรคติดต่อจะคลี่คลายแล้วก็สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับก็อยากให้ทุกคน ใช้เงินอย่างมีความระมัดระวังแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงของสถาบันการเงินไม่ต้องห่วงนะครับปัจจุบันสถาบันการเงินมีความแข็งแรงแล้วก็สถาบันคุ้มครองเงินฝากธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังเราก็ร่วมมือกันในการดำเนินการในการ ติดตามอย่างใกล้ชิดครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะแล้วค่ะขอบคุณคุณทรงพลมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากคือพอได้ฟังแบบนี้แล้วก็ ชื่นใจใจชื้นขึ้นมา
ใจชื้นขึ้นมาหน่อย นะคุณทรงพลเตือนดีนะหนึ่งมีเงินเก็บออม
ใช่ ค่ะ
รู้จักใช้รู้จักบริหารจัดการเพราะภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็จะลากยาวไปและรู้จักบริหารจัดการเงินของตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ และสถาบันการเงินตอนนี้ในประเทศไทยถือว่าแข็งแกร่งขณะเดียวกันเนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็พร้อมที่จะดูแลประชาชนเต็มที่นะคะ